ให้ตามหมอไหม
ผมเนี่ยแหละหมอ ผมควรตายไปเมื่อหลายปีก่อน มีผู้คนมากมายที่เป็นโรคเดียวกับผม ผมยืนหยัดเพื่อหาทางรักษาไม่ต้องเสี่ยงมากแค่ไหนก็ตาม เธอจะหนี ก็ไปซะ
People are strange
นายแพทย์ Michael Morbius คุณหายตัวไปกว่า2 เดือน
when you're a stranger.
มีคนพบคุณในเรือบรรทุกคอนเทนเนอร์ที่จอดทิ้งแถบลองไอแลนด์
Faces look ugly when you're alone.
คุณทำอะไรลงไปกันแน่
ฉันเองก็อยากรู้ ผมฟื้นจากความตาย และก็มีพลังชีวิตมากขึ้นกว่าเดิม
แล้วมันดีไหมล่ะ
ก็ไม่เชิง ผมแข็งแกร่งขึ้นไวมากขึ้น ตรวจจับคลื่นเสียงได้แบบครั้งคราว ฉันไม่รู้มันทำอะไรได้อีก
มันจะต้องมีข้อจำกัดแน่ๆ
บางอย่างในตัวของฉัน มันเร้าให้ออกมา และมันก็กระหายเลือด
Michael
แล้วคุมมันได้ไหม
ผมไม่รู้
คนครึ่งเมืองไล่ล่าคุณ
เราไม่เคยเจอคดีแบบนี้จากที่ซานฟรานซิสโกเลย
อีกครึ่งเมืองอยากใช้ประโยชน์คุณ
นี่หมอ Michael เราได้ติดต่อกันอีกแน่
ผมทำทุกอย่างเพื่อช่วยชีวิตคน แต่ไม่รู้ว่าจะทำมันได้ไหม
คุณต้องช่วยไม่ใช่พรากชีวิต
คุณอยากจะให้โลกดีขึ้น หรือจะทำลายมันซะ แกเป็นใครวะเนี่ย
พ่อคือเวนอม แค่หยอกเล่นหน้าผมดรไมเคิล Morbius ความอารักขา